เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันในเกม Blue Archive กันนะครับผมนะหรือจะเรียกว่าภัยสังคมก็ได้แหละเออเอาจริง วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้ยูกะพละที่เข้ามาโอ้โหกูละอย่างชอบเลยสัตว์แต่ก่อนอื่นกูขอซ้ายชูดก่อนเอ้ยชูดเชี่ยแล้ววะกูขอใช้สูตรก่อนเอออันดับแรกรูปหัวเซรินะสุดที่รักก่อนเอาพลายหน้ามายืนตรงนี้เหรองั้นรูปหัวพลาหน้าก่อนต่อมาก็รูปหัวอาโลน่าสุดท้ายโอเค เดี๋ยวกูเอาอีกอันหนึ่งเลยขอเปิดภาพสูงสุดไปเลยไอ้สัตว์กูอยากรู้ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยค้างเอาค้างเอาเอาเออมาแล้วภาพชัดกว่าปกติเยอะมากเลยปกติกูไม่ได้ดูชัดขนาดนี้นะไอ้เหี้ยโอเคงั้นกูขอไม่รอช้ากดมากับใบบัตรฟรีที่ได้มาจากแกลนเลดบอสครั้งนั้นเลยว่ากูจะได้ของอะไรดีๆไหม กูว่าครั้งแรกมันก็คงเออมันก็ไม่ได้แหละไอ้สัตว์เออโอเคมันไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูว่าดูเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ มากดรอบที่สองกันเลยอืมไม่ออกเหมือนเดิม very good มันก็คงเป็นงั้นแหละไอ้สัตว์โอ้โหเพิ่งสุ่มครั้งที่สองมึงจะให้ออกเลยมันก็ไม่ใช่ ยูกะ ก็นะไม่ออกก็คือไม่ออกนั่นแหละครั้งนี้ก็ยังไม่มา very good โอ้โหทองอันเดียว very good เลยเอาละครั้งที่สี่นะ อ้าวออกไอสัตว์เออมามามาทรงนี้โอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเปิดมาแล้วหนึ่งใบเลยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร อือหือ ใช่ใช่ไหม โอ้ยใช่เลยโอ้โหกูทำไมมันดวงดี ไม่จะเชื่อว่าจะดวงดีขนาดนี้แค่สี่สิบโลก็ออกแล้วอะอุ้ย ดวงดีชิบหายนี่สินะสูตรรูปหัวตัวรักแล้วก็พลานาเออเออพลานาที่อะไรวะอารูนาบวกพลานาเท่ากับดวงดีเดี๋ยวยักษ์กรันด้วยงั้นไปไอดีต่อไปเลยดีนิ้ว เอาละตอนนี้เราเข้ามาในไอดีที่สองแล้วขอทำสูตรก่อนเลยเริ่มจากรูปหัวฮิโรโกะก่อนฮิโรโกะจะได้ไปขโมยตัวยูกะมาให้ไง <laughs> สูตรที่อะไรวะรูปหัวพลานารูปหัวอาโลนาไอดีนี้มีบัตรแบบเล็กว่ะงั้นขอเริ่มจากบัตรใบเล็กก่อนก็แล้วกันถ้างั้นเฮ้ยเชี่ยมาเลยสมัยไอ้เฮียมันจะมาได้ไงวะไปเดียวไอ้สัตว์โอ้โหเออก็คงเป็นแบบนี้แหละงั้นกูขอตัดไปเร็วๆเลยขอเร่งความเร็วคลิปเลยถ้างั้น โอเคมากดครั้งสุดท้ายของการสุ่มทีละครั้งเลย โอเคไม่ออกอยู่ดี ทีนี้เราจะมากดบัตรฟรีแบบสิบครั้งอ่าอันนี้มีห้าใบนะไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ไอ้นั่นละตั้งแต่ตอนไหนละ โอเคกดไปเลย เฮ้ย เชี่ย กดครั้งแรกแบบสิบใบก็มาเลย What the fuck ไม่น่าใช่มั้งคนเรามันจะดวงดีเกินไปมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกมั้ง เออ กูว่าไม่น่าใช่อ่ะ เอ้ย ไหนไหน กูขอดู กูขอดู ตัวอะไร เฮ้ย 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 โอ้เชี่ย What the fuck ดวงเฮียอะไรมันจะดีขนาดนี้เว้ยสัตว์สุ่มสองครั้งได้ กูยังไม่ได้เสียอะไรเลยอะโอ้ยคลิปนี้แม่งดวงดี โอเค กูคิดว่าเป็นเพราะสูตรเออเพราะสูตรเออเออใช่ เพราะสูตรนี้ สูตรการลูบหัวตัวละครที่เรารักหนึ่งตัว อ่าลูบหัวอารูน่าลูบหัวพาน่า บวกกับเปิดภาพขั้นสูงสุด นี่สี่อย่างนี้ กูว่านี่แหละ สูตรการสุ่มได้ของดี กูแค่พูดไปงั้นแหละ กูเห็นกูทำนี้แล้วกูได้ดวงดี กูก็เลยทำ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันนะครับผมนะ จบไปเลย เย่ bye โอ้โห นี่แหละนะชิโรโกะไปขโมยยูกะมาให้ได้โคตรเร็วเลยยัดเข้